สวัสดีครับท่านผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการอร่อยไหมวะ by เชฟโอ๊กและเชฟแบมวันนี้มาแปลกๆ อยู่นี่ครับริมหาดจอมเทียนพัทยา วันนี้กล้องอาจจะสั่นเล็กๆน้อยๆนะครับ เพราะว่าเราถือกล้องกันเองนะครับ วันนี้ตอนนี้เวลาเกือบจะ6 โมงเช้าแล้ว จอมเทียนพัทยามีทีเด็ดคือปลาท่องโก๋ โอ้โห เดี๋ยวจะพาไปดูปาท่องโก๋อยู่ที่จอมเทียนซอย5นะครับ ว่าอร่อยแค่ไหน เดี๋ยวเราไปซื้อปาท่องโก๋กันก่อนเข้าห้องนอนดีกว่าเนาะ เพราะว่าเขาบอกว่าร้านนี้เด็ดมาก เดี๋ยวตามไปดูครับ เดี๋ยวเราขับรถไป เจอกันครับ สวัสดีครับผมเชฟโอ๊คครับ ตอนนี้อยู่กันที่ จอมเทียนซอย5ในเวลาเท่าไหร่นะ
ตี 5ค่ะ
ตี 5 ตี 5:30
สวัสดีค่ะ
เกือบจะ 6 โมงเช้าแล้วนะ ถามว่านอนหรือยังยังไม่นอนเลย แต่ จอมเทียนซอย5มีทีเด็ด
อร่อยมากร้านนี้
เดี๋ยวจะพาไปดูทีเด็ด คือปลาท่องโก๋
ไม่ใช่ปลาท่องโก๋
ปลาต้องหรือปลาท้อง
ปลาท่องโก๋
ปลาต้องหรือปลาท้อง
ปลาท่องโก๋
คุณผู้ชม คอมเมนต์มาให้นิดนึง ไปเดี๋ยวเราพาไปดู
นี่นะคะจอมเทียนซอย5 ค่ะ
จอมเทียนซอย5เดี๋ยวพาให้ดู
พัทยานะคะ
กล้องอาจจะกลับกันนิดนึงนะ เดี๋ยวเราพาไปดู ปลาท้องต้องโกไป นี่ไงครับ ตอนนี้เราถึงกันแล้วที่จอมเทียนซอย5ปลาท้องหรือปลาต้องนะ
ปลาท่องโก
ปลาท่องโก๋
ปลาท่องโก๋ครับ นี่ลงทอดใหม่ๆกรอบๆเลย
ใหม่ๆสด
เห็นไหม มาดูมาดูมาดู เมื่อกี้แวะเข้ามาแป้งกำลังตีดังโบ๊ะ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 เลย ตอนนี้เวลา6 โมงเช้าแล้ว เดี๋ยวสักพักนี่คิวจะยาวเลยครับ
เดี๋ยวก็ได้
จอมเทียนซอย5อย่าลืมแวะเข้ามา เชฟโอ๊คการันตี ถามว่าอร่อยไหมวะเดี๋ยวเราดู อันไหนของเรา อันนี้ใช่ไหม
ได้ ร้อนนะ ร้อนอยู่
ร้อนสิ ก็เพิ่งทอดตรงนี้
สดๆจากไร่
อยากกินร้อนๆ กินหน้าเตา
ดี
ท่านผู้ชมดู
ถูก
ร้อน อร่อยจริงๆนะคือหนึ่งเลยน้ำมันไม่อม สอง
ไม่อบน้ำมัน
ไม่อมน้ำมัน
ล้างช้อนด้วยนะ
มันมีความ หอมของปาท่องโก๋อะ นี่ปาท่องโก๋กินเปล่าๆก็ได้หรือจะ
มีน้ำจิ้ม
มีท็อปปิ้ง
จิ้มนม
มีนม
ท็อปปิ้งมีสังขยา กับนมข้น
หรือ
น้ำเต้าหู้
จิ้มได้หรือคู่กับน้ำเต้าหู้น้ำเต้าหู้ร้อนๆก็มีมาดูตรงนี้ เห็นไหมครับท่านผู้ชมน้ำเต้าหู้สดๆใหม่ๆร้อนๆทำสดทุกวัน มีคู่ปาท่องโก๋ อันนี้เงินทอนใช่ไหมครับ
ครับผม
อย่าไปบอกเมียผม
มาพัทยา เที่ยวจอมเทียน
นี่ครับจอมเทียนซอย5ปาท่องโก๋น้ำเต้าหู้ท็อปปิ้ง
ไม่พลาด
สังขยาใบเตยกับนมข้นสด เดี๋ยวเราไปกินกันที่ห้องตามมา